สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมียวมาอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็ วันนี้แดดอุ่นๆค่ะ แต่ว่าก็ยังหนาวค่ะ ลมเย็นมากเลย เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกท่านไปดูแกะนะคะ มีพ่อแกะแม่แกะ แล้วก็มีลูกแกะที่เพิ่งเกิดใหม่ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นธรรมชาติสวีเดนที่เราสามารถสัมผัสได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็ใบไม้ดอกไม้ก็เริ่มออกมาเยอะมากๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผู้คนส่วนใหญ่จะแพ้เกสรดอกไม้เยอะมากๆนะคะ ตัวหมายเองก็เป็นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาถึงแล้วค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย ดูสิคะ สวยไหม เดี๋ยวหมายจะพาซูมดูใกล้ๆนะ โอ้ย เป็นลูกแพะเกิดใหม่นะคะ เอ้ย ลูกแกะขอโทษทีค่ะ เป็นแกะเกิดใหม่ ตรงนั้นก็เป็นแม่ของเขานะคะ ตัวนี้ก็ยังท้องอยู่ นี่ก็เพิ่งเกิดใหม่นะคะ มีสีดำ อุ้ย ตัวนี้น่ารัก อุ้ย ดูสิคะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ อุ้ย ลองหาแม่ โอ้ เขาหิวหรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูทางนี้กัน อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษ Hi เขานึกว่าเราจะไปใกล้ลูกเขานะคะ แม่เขาก็กังวลนะคะ เออ Hey Hi Norman Hey Hey แม่นั้น ตัวนี้เหมือนจะเพิ่งเกิดนะคะ เดินยังไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย อุ๊ย Det är lugnt. Jag bara titta. Hej. Hi. Ja. Hej, mår ni bra? Hej, mår ni bra, vännen? Jag bara hälsa. Jag bara hälsar på er. Hej. Hi. น่ารักมากเลยค่ะ อุ๊ย นี่ดูตัวเล็กๆ ตอนนั้นเขาคงคิดว่า เอ๊ะ มาทำอะไรกันเนาะ ตรงนี้ก็เด็กๆนอนตากแดดนะคะ โอ้ย น่ารักมากเลย วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ค่อยลมด้วย แดดร้อน อืม ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ วันนี้ สิบ องศา อยู่ในแดดก็จะประมาณ สิบสอง สิบสาม องศานะคะ ไม่แน่ใจว่าแพะเขา เอ้ย แกะเขาจะจำแม่เขาได้ไหมนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็มีแม่แกะหลายตัว เด็กๆก็เห็น <laughs> หรือว่าหิวก็วิ่งไปกินนมนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนเป็นแม่ของตัวเอง การทำฟาร์มของที่นี่เขาจะมี อ่า เขาเรียกว่าไฟฟ้าแรงต่ำนะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นเหมือนริบบิ้นนะคะ ก็จะมีตู้ควบคุมไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เนาะ เวลาที่เขาเดินหรือว่าวิ่งออกมาชนนะคะ ไฟก็จะ อ่า spark นิดนึง ให้เขารู้ว่า เออ อย่าออกนอกเขตบริเวณนี้นะคะ แล้วทุ่งที่ชาวเกษตรกรใช้เลี้ยงนะคะ กว้างมากๆค่ะ หญ้าก็เป็นหญ้าที่เขาปลูกเองนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ เป็น ecologic มากๆเลยนะคะ เด็กๆนอนตากแดดสบายใจกันนะคะ โอ้ย น่ารักมาก เดี๋ยวดูเด็กน้อยสองคนนี้ ง่วงนอน Hej hej! Nämen. Hej, ser du alltså? Hej!